อือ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 ลูกไผ่นี่อุ้ยอุ้ยแล้วลงขี้ต้มแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเด้อมาเด้อพระมาและเด้อ โอ้ยเห็ดออกเด้อฝ่าไล่ไล่พุ่น พุ่น ฝ่าไล่เห็ดออกเด้อมันนี่โอ้ย กลับมาเร็วอะไรพระมาแล้ว
ตู้เย็นไว้มันเก็บไว้ด้นได้เด้พวก
สาธุสาธุสาธุ
พูดพูดพูด กินจนว่า ยังว่า
ว้ายเตยโศกแล้วบัดนี้ เอาบักบักคุมไตก็คือบ่เห็นมื้อนี้ บ่บักน้อยๆนะ ไอ้แน็กคุมไต คือมาไหวมับมับอยู่นะ สังกะลีแน็ก สาธุนั่น เอาไปอ้อยกันแล้วบัดนี้ หมอลำเนยออนลำออนไลน์เตยโศกแล้ว <laughs> โอ้มาแล้วคุณ โอ้ยลีลาหลายครับ
น่ะ มันมีโต๊ะตู้เย็นเราบ่
สาธุ
กินได้แล้วก็คือกินได้เจ้าเก่ง กั้นน้ำเกลือออกน้ำมันขาว
โอ้ ไอคอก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 
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสี
เลสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
สีเหลืองเนี่ยเอาไปเก็บเห็ดหลัก หลักคือเก่าแล้ว
หืม ห้ามลักรถพระวะสิวะ